สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับ Paa Muakdang Lifestyle in Australia นะคะ คือตอนนี้เป็นฤดูหนาวของออสเตรเลียค่ะ ป้าหมวกแดงก็จะหนาวมาก นั่งอยู่หน้าฮีเตอร์แบบนี้ค่ะ พอดีเมืองที่เราอยู่เนี่ยอยู่บนหุบเขา ก็จะหนาวเป็นพิเศษกว่าเมืองอื่นๆนะคะเพื่อนๆ คือ ถึงป้าหมวกแดงจะอยู่เมืองนอกอยู่ออสเตรเลีย แต่ก็ติดตามข่าวทางเมืองไทยของเราตลอดเวลาละค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้ข่าวที่กำลังดังกำลังอินเทรนด์คือข่าวเกี่ยวกับเรื่องผู้วิเศษที่ อวตารมาบนโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้าหมวกแดงก็จะติดตามดูทุกวันจนอินไปเลยนะคะ แล้วก็ทำให้นึกขึ้นได้ว่าชีวิตของป้าหมวกแดงเคยสัมผัสกับนางฟ้าท่านหนึ่งที่อวตารมาเกิดอยู่ในร่างมนุษย์ค่ะเพื่อนๆ สมัยที่ป้าหมวกแดงอยู่กรุงเทพก็คือช่วงนั้นเราเป็นม่ายเลี้ยงลูก2คน ก็เลี้ยงลูกด้วยความยากลำบาก เงินเดือนก็น้อยค่ะเพื่อนๆ เงินเดือนก็ไม่เคยพอใช้หรอก เป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัว <laughs> คือชนิดที่ว่า เงินเดือนออกวันที่1ประมาณไม่ถึงวันที่10เงินเดือนก็หมดเกลี้ยงแล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ป้าหมวกแดงก็จะต้องบริหารตัวเองให้มีเงินค่ารถเมล์ไปทำงานทุกวัน แล้วก็ให้เหลือเงินซื้อกับข้าวถุงกลับบ้านมาฝากลูกชาย2คนทุกวัน ลูกจะต้องมีเงินนั่งมอไซค์รับจ้างไปโรงเรียน มีเงินไปกินข้าวกลางวัน แม่จะต้องมีเงินซื้ออาหารเช้าอาหารเย็นให้ลูกทาน มีเงินจ่ายค่าเช่าห้อง คือบริหารทุกอย่างจนตัวเอง ไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายที่จะกินข้าวเที่ยงในที่ทำงานค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เวลาเพื่อนเขาพักเที่ยงกัน เวลาออดดัง ทุกคนก็จะลุกไปกินข้าวกันหน้าออฟฟิศมันจะเป็นเหมือนตลาดเลย มีของกินเยอะแยะใช่ไหมคะ พนักงานในออฟฟิศทุกคนก็จะออกไปนั่งกินข้าวกัน ป้าหมูแดงก็จะงานยุ่งค่ะ นั่งทำคอมง่วนอยู่ที่โต๊ะนั่นแหละ ออดดังเพื่อนก็ลุกกันผึบผับผึบผับไปกินข้าว พี่เล็ก ก็จะถามป้าหมวกแดงทุกวันค่ะ ไอ้นก เอ็งไม่ไปกินข้าวเที่ยงเหรอ อ๋อพี่หนูไม่ค่อยหิว ไม่หิวอะไร ไม่มีตังค์ใช่ไหม มาลุกๆเลยไปกินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง เดี๋ยวพี่จ่ายให้ ไปไปไม่ต้องห่วง มาเร็วๆลุกๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่ให้เรียกพี่เขาว่านางฟ้า แล้วเรียกว่าอะไร พี่เล็กจะเลี้ยงข้าวเที่ยงป้าหมวกแดงทุกวันทุกวันอย่างนี้ค่ะ หลังจากกินเสร็จ Paa Muakdang ก็จะมาเขียนไว้ที่ปฏิทิน คือโต๊ะทำงานเราก็จะมีปฏิทินตั้งโต๊ะ ก็จะเขียนไว้ วันที่นี้วันที่นี้25 บาท วันที่นี้ 30 บาท วันที่นี้ 20 บาท เขียนไว้ทุกวัน พอสิ้นเดือนเงินเดือนออก Paa Muakdang ก็จะรวบรวมยอดทั้งหมด แล้วก็เอาเงินให้พี่เล็กค่ะ คือเราก็รู้ว่าพี่เล็กก็ไม่ใช่คนรวยมหาศาลมาจากไหน พี่แกก็ทำงานออฟฟิศเหมือนเราเหมือนกัน แต่ว่าคือพี่เขาก็ตำแหน่งสูงกว่า มีเงินเดือนเยอะกว่า แล้วก็ พี่เขาไม่มีลูกเต้าไม่มีภาระที่ลำบากเหมือนเรา พี่เขาก็จะช่วยเหลือเราแบบนี้ คือเอาเป็นว่าตลอดเวลาที่ Paa Muakdang ทำงานอยู่ในออฟฟิศนั้น แค่มีค่ารถเมล์ไปทำงาน ไม่ต้องห่วงว่ามีเงินกินข้าวหรือเปล่า Paa Muakdang สามารถมีข้าวกินมีข้าวอิ่มท้องทุกวัน เพราะพี่เล็กคือนางฟ้าของ Paa Muakdang ยังมีมากกว่านั้นค่ะเพื่อนๆ คือ Paa Muakdang ทำกรมธรรม์ประกันชีวิตไว้ ปกติเราก็จะส่งกรมธรรม์ทุกปีปีละครั้งค่ะ แล้วมาปีนั้น มันขัดสนมาก ไม่มีเงินจ่ายกรมธรรม์ค่ะเพื่อนๆ แล้วปีนั้นนี่คือมันสำคัญ ถ้าเราไม่จ่ายในปีนั้น เงินกรมธรรม์ที่เราส่งมาปีก่อนๆจะถือว่าขาดผล กรมธรรม์จะเหมือนกับ คือ Paa Muakdang ก็ไม่ค่อยรู้ภาษาเกี่ยวกับกรมธรรม์เท่าไหร่ คือมันจะขาดผล แล้วเราก็จะไม่สามารถเอาเงินที่เราเคยส่งไปแล้วได้ด้วย แต่ถ้าในปีนั้นเราจ่ายเงินกรมธรรม์เข้าไปอีกงวดนึง เราจะสามารถหยุดส่งกรมธรรม์ก็ได้ โดยที่กรมธรรม์ยังคุ้มครองเราอยู่ หรือไม่ถ้าเราจะไม่ส่งแล้ว เราไปเวนคืนก็ได้ เราก็จะได้เงินที่เราส่งไปคืนมา พร้อมดอกเบี้ยเท่ากับบัญชีเผื่อเรียกเลยค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ Paa Muakdang ก็เครียดมาก มันตั้งหลายพันนะ เราทำไว้คือเวลาเรามีตังเราก็ทำไว้ใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะขัดสน ก็ กุ้มใจจังเลย อีกไม่กี่วันมันจะวันสุดท้ายแล้ว เราจะต้องมีเงิน คือตอนนั้นรู้สึก Paa Muakdang ทำไว้ 6,000 นะต่อปี ก็คิดหนักเลยค่ะเพื่อนๆ วันนั้นไปทำงานกับพี่เล็ก ไปเช็คสต็อกกันที่บางนา เอ้ยไม่ใช่ไปเช็คสต็อกสิ ไปขายของ ไปขายสินค้าจัดรายการขายเสื้อผ้าค่ะ ที่บางนาค่ะเพื่อนๆ แล้วช่วงพักเบรกพี่เล็กเขาก็บ่นขึ้นมา พี่ใส่ดอกแชร์เล่นๆ ได้แชร์มาเฉยเลย ไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไรวะ พี่ยังไม่มีธุระใช้ อ่ะ พี่ให้เองยืม 5,000 งงค่ะเพื่อนๆ พี่เล็กรู้ได้ไงว่าเรากำลังต้องการเงิน คือป้าหมวกแดงก็ตกตะลึง มองจ้องหน้าพี่เล็ก ทำไม มันน้อยไปเหรอ งั้นเอาไปหมดเลยไป10,000เนี่ยพี่ได้แชร์มาพี่ไม่มีธุระใช้ เองเอาไปใช้ก่อน เดี๋ยวสิ้นปีโบนัสออกแล้วค่อยคืนพี่นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่ให้เรียกพี่เล็กว่านางฟ้าแล้วเรียกว่าอะไร ป้าหมวกแดงมักจะมีความแจ็คพอตอยู่เสมอค่ะเพื่อนๆ เป็นแม่ม่ายเลี้ยงลูก2คนไม่พอ ลูกคนโตเป็นแอสมา ภาษาบ้านเราก็เป็นโรคหอบหืดนะคะเพื่อนๆ เป็นแบบขั้นร้ายแรงด้วย เป็นขั้นแบบ เป็นเยอะนะ แพ้ทุกอย่าง แพ้อากาศ แพ้ฝุ่นละออง แพ้เกสรดอกไม้ แพ้อาหารทะเล อากาศเย็นจัดก็แพ้ อากาศหนาวก็แพ้ มีความเครียดก็แพ้ คือต้องพ่นยาแบบ คือเป็นเยอะอะค่ะเพื่อนๆ เป็นคนไข้แบบ บางทีตี 2ตี 3ต้องหอบกันนั่งมอไซค์รับจ้างไปโรงพยาบาล ไปเพื่อคุณหมอก็ให้นอนโรงพยาบาลเลย นอนพ่นยา10 วัน 14 วัน 15 วันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกิจวัตรเลยช่วงนั้นลูกก็ยังเล็กเนาะ คือ แล้ววันนั้น กลางคืนพาลูกคนโตไปโรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลเด็กเลยนะคะเพื่อนๆ แถวแถวราชวิถีนั่นแหละ ลูกก็อยู่โรงพยาบาล แล้วแม่ก็เช้ามาก็ต้องรีบไปทำงาน แล้วไปทำงานคือเรามีเรื่องกังวลน่ะนะ ถึงเราจะยิ้มแย้มแจ่มใส เราจะพยายามทำทุกอย่างปกติ พี่เล็กก็สังเกตเห็นอยู่ดีค่ะเพื่อนๆ ไอ้นกเอ็งเป็นอะไรอ่ะ หน้าตาไม่สดชื่นเลยวันนี้ อ๋อพี่ลูกอยู่โรงพยาบาล เมื่อคืนน้องบอสอาการกำเริบ อยู่โรงพยาบาลหมอให้นอนโรงพยาบาลค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ไปเยี่ยมลูกเลย เอ็ง งานอะไรที่มันด่วนน่ะ เอ็งทำให้เสร็จเลย แล้วที่เหลือก็เขียนสติกเกอร์แปะๆให้พี่ เดี๋ยวพี่ทำให้นะ แล้วพี่เล็กก็เดินกลับโต๊ะไปสักแป๊บหนึ่ง พี่เล็กก็หิ้วถุงสินค้ามาให้ เดี๋ยวเอ็งเอาสินค้าโอนตัวนี้นะ นั่งแท็กซี่ไปส่งที่ร้านค้า แล้วเอ็งก็เลยไปดูลูกซะ งานกองไว้บนโต๊ะนั่นแหละ เดี๋ยวพี่ทำให้ พี่เล็กยังเป็นที่พึ่งทางจิตใจได้ด้วยค่ะทุกคน <laughs> บางทีเราไม่สบายใจหนักๆ ไปถึงที่ทำงาน พี่เล็กวันนี้หนูมีเรื่องไม่สบายใจหนักมาก หนูอยากทำบุญ หนูอยากปล่อยปลา พี่เล็กบอกว่า เอ็งรอพี่ประมาณ 15 นาทีนะ ให้พี่เคลียร์งานที่โต๊ะก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันหน้าบริษัท แล้วพี่เล็กก็จะพานั่งแท็กซี่ไปตลาดคลองเตยเลยค่ะเพื่อนๆ เอ็งอยากปล่อยปลาใช่ไหม เอ็งไปชี้เอาเลยปลาดุกหน้าเขียง แล้วก็พากันนั่งแท็กซี่ไปปล่อยที่วัดเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ จะไม่ให้ป้าหมวกแดงเรียกพี่เล็กว่านางฟ้าได้ยังไง พี่เล็กเปรียบเสมือน นางฟ้าเปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปรียบเสมือน คือไม่รู้จะหาอะไรมาเปรียบปาน ท่านอวตารมาเกิดบนโลกมนุษย์ คอยช่วยเหลือ คนที่เดือดร้อนโดยแท้ คือจริงๆแล้ว พี่เล็กเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลือป้าหมวกแดงแค่คนเดียวนะ พี่เล็กเขาใจดีกับทุกคนเขาช่วยเหลือกับทุกคนรอบข้างเขา แต่บังเอิญว่าในจำนวนคนที่อยู่รอบข้างพี่เล็กนั้น มีป้าหมวกแดงเป็นคนที่เดือดร้อนมากที่สุด ก็อย่างนี้ไงล่ะคะเพื่อนๆ ถึงได้เรียกว่ามีนางฟ้าอวตารมาเกิดบนโลกมนุษย์ค่ะ ไม่เรียกว่านางฟ้าแล้วให้เรียกว่าอะไรคะทุกคน ป้าหมวกแดงกับลูกๆ อยู่รอดปลอดภัยมาได้เท่าทุกวันนี้ ก็ด้วยบุญคุณด้วยความใจดีของพี่เล็ก